โบราณเพิ่นว่าการให้ทาน มี ที่จริงอาตมาบ่อยากเว้าดอกตัวนี้ มัน คันฟังก็จะว่าอาตมาพิเรนทร์เด้อ โบราณเพิ่นสอนไม่ออก ทานก้น ได้เป็นเศรษฐี ทาน ได้เป็นแม่พระเจ้า อันนั้นเซ็นเซอร์เด้อ ทานสองเต้า ได้เป็น พญา ทานกาสา ได้เป็นเสนาบดี อันนั้นโบราณเด้ คันสิว่าพิเรนทร์ก็ว่าโบราณเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า ทานก้นคือจั่งใดไม่ออก สมัยก่อน เฮาเวลาเฮานึ่งข้าว ก่อนสิส่ายข้าว เพิ่นเอาหวดเอาห้วยนึ่งเนาะ ก่อนที่เอาข้าวมาส่าย เอาข้าวมาส่วย เพิ่นสิตักเอาก้นข้าวก่อนเด้ เพิ่นสิมีกองข้าวพิเศษ กองข้าวสำหรับไปจังหัน ก็สิตักเอาก้นข้าวนั่นแหละ ก้น กวดก้นห้วย ใส่กองที่มาจังหันจังเพลซะก่อน หรือแม้กระทั่งเวลาเราได้ทำอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นผลผลิตใหม่ๆ เฮ็ดสวนบักแตง สวนบักถั่ว ก่อนจะเอาไปขาย ก่อนจะเอาไปกิน ก่อนจะเอาไปรับประทาน ก็เอาเก็บมาทำบุญก่อน เอามาถวายทานอยู่วัดก่อน อันนี้ ประสบการณ์เกิดขึ้นจากตัวอาตมาภาพเอง สมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้บวช แม่ก็จะ สั่งไว้ ได้บักแตงบักโม่มาใหญ่ๆ ก็เสี่ยงไว้พุ้นละ เทิงคือพุ้น ลางเทื่อลางที เพิ่นไปไฮ่ไปนา เพิ่นก็จะบอกว่าให้เอามาเพลเนี่ย ลางเทื่อก็ทำท่าลืม ทำท่าลืมมันสิได้กินเจ้าของน่ะนะ นั่นแหละ ได้อะไรมาก็จะ เอาไว้ เก็บไว้ แกงไก่ต้มไก่จังซี้ ก่อนจะเอามากินเนี่ย ยอไว้ซะก่อน ตักใส่ถ้วย ตักใส่หม้อไว้ เพื่อจะเอามาถวายหลวงพ่ออยู่วัด เอา นั่นแหละคือการคัดสรร เอาสิ่งดีๆ ส่วนดีๆ เพิ่นจึงว่าได้ทานก้นได้เป็นเศรษฐี ประการที่สอง ทานได้เป็นแม่พระเจ้า ได้เป็นแม่พระเจ้านั้นก็หมายความว่า สมัยก่อน ญาติโยมเนี่ยจะเอายางไม้ เอายางไม้มา ถวายครูบา เอามาทาเฮ็ดตีนบาตรขาบาตรบ้าง หรือแม้กระทั่งไปเอายางรัก นะยางรัก ยางรักคือหยังยางหมักน้ำเกี้ยง ไม่ออกจากน้ำเกี้ยงเนาะ แต่ผู้ใดแพ้นี่ยางกายซื่อๆกับพื้นขึ้นแล้ว ไปบากเอายางมัน มาถวายวัด เอามาถวายทำไม เอามาปิดทอง เอามาติดองค์พระแล้วก็ปิดทอง สมัยก่อนนี่ก็มีแต่อาศัยชาวบ้านนั่นแหละ เอายางรักมา เอาผ้าไปบากเอา มันก็จะไหลออกมาทั้งห้อยบากนั่นแหละ เพิ่นบ่แม่นว่าเรื่องพิเรนพิเรนอีหยังดอก แต่ว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าพิเรนซื่อๆประการต่อมาทานนมสองเต้าเนี่ยได้เป็นพระเจ้าได้เป็นขออภัยได้เป็นพญา พญาคือเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ คำว่านมสองเต้านั้นก็หมายความว่า ทานข้าวยาคู นะ ยาคูก็คือคล้ายๆน้ำนม คำว่ายาคูโบราณมันคือยาคูซุมื้อนี่เด้ ยาคูแปลว่าข้าวต้ม นะ ข้าวต้มโบราณบ่มีเม็ด แต่ว่าข้าวต้มยาคูซุมื้อนี่เม็ดเต็มไปเบิดนะ ยาคูสมัยโบราณ น้ำต้มข้าว ไม่ออกก่อนสิหุงข้าวแม่นว่าต้มแล้วกัน ลิ้น เย็นออก เย็นข้าวเนี่ยข้าวต้มเฮาเนี่ยเย็นออก นั่นแหละน้ำเอาน้ำต้มข้าวนั่นแหละถวายพระ เพิ่นเอิ้นว่าน้ำยาคูแต่ทุกวันนี้ต้มเบิดเม็ดเบิดนั่นแหละไปถวายเพิ่น โบราณคืออย่างนั้นจริงๆ คือเวลาจะหุงข้าวจะหม้อใหญ่หม้อหยังก็ต้องยินออกทุกมื้อนี้บ่ได้กินแล้วครูบาเพราะว่าเพิ่นบ่มีหม้องยิน เพิ่นมีหม้อหุง แล้วก็หุง เรียบร้อยนำกันเบิดทั้ง ข้าวทั้งหยังเรียบร้อยตักออกมาโลดแต่ก่อนนี่ก็จิน ไอ้นั่นแหละก็ ยินออกแล้วก็จะไปข้างหม้อใหม่ให้มันหุงเพิ่นว่า นั่นโบราณ ก็คือเอาน้ำต้มข้าวนั่นแหละถวายสมัยก่อนก่อนจะเข้าไปบิณฑบาตอย่างเงี้ย ครูบาเพิ่นจะไปแวะ บ้านญาติบ้านโยมฉัน ข้าวยาคูซะก่อน อย่างในครั้งพุทธกาลก็บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีบ้านนางสาว วิสาขาอย่างเนี้ย พระ เข้าไป ในบ้านของเศรษฐีสองคนนี่ 2-3 พัน ไปแวะฉันน้ำข้าว น้ำยาคู อันนี้เพิ่นจะบอกว่า ท่านสองเต้าได้เป็น พญาเพิ่นว่า สุดท้าย ทานกาสาได้เป็น เสนาบดี คำว่ากาสาก็คือผ้านี่แหละ ผ้ากาสาวพัสตร์ ผ้าที่ครูบาเพิ่นใส่นี่แหละ หรือแม้กระทั่งผ้ากรองน้ำ สมัยก่อนเพิ่นบ่มีเครื่องกรองน้ำคือทุกมื้อนี้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีเครื่องกรองน้ำ แต่บางวัดบางสถานที่อย่างเช่นวัดป่า ท่านก็จะมีเครื่องกรองน้ำ ก็คือเอาผ้าไปติดกับก๊อกน้ำ นั่นแหละ เพิ่นเอิ้นว่าผ้ากาสา หรือแม้กระทั่งผ้านี่แหละ วันนี้พวกเราที่ทำบุญอุทิศให้หลวงปู่เนี่ย พวกเราได้มาเป็นเจ้าภาพ ถวายผ้าไตร ได้ถวายจีวรให้กับพระสงฆ์องค์เจ้า นั่นแหละ ท่านเรียกว่าการให้ทาน